ของ หมู่บ้านทรสนามกีฬาเคหะเอื้ออาทรบางฉลงหมู่ที่ 1ตำบลบางฉลง ในวันนี้นะครับ การแข่งขันกีฬาสร้างความสัมพันธ์ยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับ วันนี้นะครับก็ตรงกับ วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2568 แล้วก็เป็นวันดินแห่งชาติด้วยนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลได้เล็งเห็นความสำคัญของการ จัดการแข่งขันกีฬา จึงได้ จัดให้มีการแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมความสามัคคี เพื่อต่อต้านยาเสพติด
ลดเสียงแหลมลง
ในวันนี้นะครับ
อืม
ในโอกาสต่อไปนะครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านจรุงแตงโสภานายกองค์การบริหารส่วนตำบล
เออพอ เออ พอ มัน error
บางฉลงนะครับได้กล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับขอบคุณครับก็ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางฉลง สิบตำรวจเอกยุทธชัยป้องหมู่ หัวหน้าส่วนราชการ รองนายก กำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกหมู่ที่หนึ่ง วันนี้คือผมก็ มีความตั้งใจ ที่ จะต้องมีหน้าที่ดูแลพวกเรา พี่น้องเอื้ออาทรบางฉลง ประชาชนในตำบลบางฉลง ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความรักมีความสามัคคี กลมเกลียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วันนี้เป็นวันที่5เราน้อมรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ซึ่งเป็นวันพ่อ ซึ่งเป็นพระมหาชนกเป็นมหาราช ของกษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีพระองค์ซึ่งมีคุณอเนกอนันต์ต่อแผ่นดินนะครับวันนี้เราก็ได้มีกุศโลบาย น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ก็จัดให้พวกเรา แข่งขันกีฬากัน ออกกำลังกายกัน คือทางผู้บริหาร ทางหน่วยงาน เต็มใจ ที่จะมาดูแลและอยากจะให้ จัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ เพราะงบประมาณเรามี ทำอะไรทำคิดอยากจะทำอะไรก็ให้คิดไป เพื่อชุมชนของเราเพื่อพวกเรากันเองเพื่อความรักความสามัคคีของเราเนี่ย สุดท้ายก็เรื่องยาเสพติดก็บอกพูดทุกครั้งทุกงานไปต้องห่างไกลยาเสพติด ก็ระวังกันทุกที่มียาเสพติดหมด ก็ให้ระวังลูกหลานของเรานะครับช่วยกันปกป้องดูแล อย่าให้ก้ำกายหรือไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพิษเป็นพิษภัยร้ายแรง ซึ่งเยาวชนของเราก็จะเป็นอนาคตที่แข็งขันของชาตินะครับขอให้การแข่งขัน กีฬาทุกๆชนิด ที่เราคัดขึ้นมาว่าตะกร้อวอลเล่เซปัก เปตองที่เราชอบกันที่เราถนัดกันมาแข่งขันด้วยเชิงเทคนิคของการแข่งขันกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีสปิริตในการแข่งขันแพ้ก็คือแพ้แต่ขอให้ตั้งใจเล่น เล่นให้สนุก นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลงหัวหน้าส่วนราชการ ยินดีจะมอบเงิน มอบรางวัล มอบถ้วย มาให้ทุกครั้งไปเพื่อให้มีการแข่งขันตื่นเต้นอยากจะชนะ ขอให้ทุกคนมีจิตอย่างนี้ฉันอยากจะชนะไม่ใช่มาเล่นเอาเสื้อ ไม่ใช่ว่าจัดทีนี้แจกเสื้อตั้ง400 ตัวเสียแต่ตังค์เปล่าๆเอาให้จริงจังเอาให้มีประโยชน์ทำอะไรก็ตั้งแต่ขอให้มีประโยชน์เกิดขึ้นมาซึ่งวันนี้เราทำนั่งอย่างคือการแข่งขันกีฬาแต่เราจะได้ดึงรำลึกถึงรัชกาลที่ 9เราได้ความสามัคคีได้ความรักได้กำลังกายที่แข็งแรงนี่คือจุดประสงค์ของเราซึ่งเราจะได้หลายๆอย่างนะครับ นี่เป็นปีงบประมาณ 2568 เมื่อกี้ที่ท่านอ่านเนี่ยเดือนนี้เดือนยัง67อยู่แต่ว่าทำไม่ได้อ่านผิดหรอก อ่านถูกเพราะเราเขียนตามงบประมาณ 67มันสิ้นไปตั้งกันยาแล้วนะครับขอให้ทุกคนเข้าใจ ว่า ทาง ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกที่ดูแลกับเราอยู่ซึ่งอบต.ก็เป็น เกาะอยู่ มีงบประมาณอยู่ จะทำอะไรก็ให้บอกมาก็ยินดีจะให้เพราะพวกท่าน ก็เลือกผมไป ผมมาหาเสียงผมเดินทุกตึกอะผมเดินจะไม่เดินขึ้นตึกก็ทะลุไปเดินขึ้นไปไหวขาหัก นะครับก็ เมื่อเลือกไปแล้วก็จะมาดูแลท่าน นะครับขอให้การแข่งขันครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จ และขออำนวยพรให้การแข่งขันประสบผลสำเร็จและวัตถุประสงค์ที่จัดงาน และขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ชาวตำบลบางโฉลงนับถือปกป้องคุ้มครองพวกเราให้มีความสุข ครอบครัวท่าน มีความเจริญรุ่งเรือง และขอเปิดการแข่งขันกีฬาประจำปีงบประมาณ 2568 ของเอื้ออาทรบางโฉลงหมู่ที่ 1 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ ถ่ายรูปเปิดถ่าย ถ่าย
ท่านนายกยืนที่เดิม
ที่เดิม
ขออนุญาตนะคะขอช่างภาพเก็บภาพท่านนายกฝั่งอันนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นขอภาพก่อนตรงนี้นะคะ ช่างภาพถ่ายรูปเลยค่ะช่างภาพถ่ายรูปเลยนะคะ นักกีฬายืนอยู่สักครู่นะคะนักกีฬา
ใช่หรือใครมาลงกันแล้ว
ค่ะหน้ายืนข้างนายก นะคะเอาพี่เจมาไม่เป็นไรลงเลยเป็นแถวแถวเดียวเลยนะหน้ากระดานเลยค่ะ3 4ยิ้มค่ะ ค่ะแล้วขอนักกีฬาเดินเข้ามาแล้วแถวสองคุกเข่านักกีฬาเดินเข้ามาค่ะนักกีฬาเดินเข้ามานักกีฬาเดินเข้ามา นักกีฬาเดินเข้ามาผู้ชายยืนแถวสองคุกเข่าผู้ชายยืนแถวสองคุกเข่าผู้ชายยืนแถวสองคุกเข่า เข้าไปค่ะเข้าไปเข้าไปผู้ชายยืนย่อผู้ชายโอเคนั่นแหละผู้ชายยืนแถวสองนะคะผู้หญิงนั่งแถวหน้านะคะผู้หญิงนั่งแถวหน้าเพราะนั้นเราจะได้ภาพรวมนะคะตีโค้งเลยนะคะ โอเค โอเคนะคะผู้ชายแถวสองให้ยืนยืดนิดนึงนะคะจะได้เก็บหมดถ้าเก็บไม่หมดมานั่งแถวตรงหน้าอีกหนึ่งค่ะตัดรอบที่เสานะคะ ใครเกินเสาตัดออกมาค่ะหนูลูกตัดมาแถวตรงนี้แล้วเราจะได้ภาพครบนะคะ เพราะว่ากล้องเก็บไม่หมดนะลูกนะตัดที่เสาตัดที่เสาไปค่ะไปให้ไวค่ะ3 4เรียง แถวหน้านั่งค่ะแถวหน้านั่งเลยนะ3 4เก็บผ้า พร้อมยังพร้อมยังไม่ balance ป้าย ขอป้ายขอคนถือป้าย นะคะ ไปให้หมดเลยไหมคะนักกีฬา นักกีฬาทั้งหมด โอเคแถวหน้าไม่ balance อ่ะตรงนี้ตัดสองคนมานี่ตัดสองคนมานี่ตรงนี้นะมานั่งลง1 2 3ลงลงลง ลงไปลงไปสีส้มออกมา มันไม่สวยมันแน่น โอเคได้ยังคะป้ายพร้อมยัง โอเคได้หนึ่งภาพนะคะ3 4มองยิ้ม1 2ยิ้ม2หัวใจหัวใจดวงน้อยปึ๊บ3 4แชะสู้ตายแชะ3 4แชะนิ่งไว้ก่อน love you แชะ ขอนิ่งๆท่าไหนท่านั้น รอก่อนนะ รอก่อนนะ จะเข้าไป ก็เหมือนใช่ไหมขอหนึ่งภาพขอหนึ่งภาพ3 4ยิ้มค่ะ แชะ นิ่งค่ะ3 4แชะ ขอภาพสุดท้ายชูมือขวานะ
5 ธันวาคมผ่านไป
ถูกต้องสวยงามปรบมือ
เหมือนกัน
ตอนนี้ก็ พิธีเปิดเราก็จะ ดำเนินการ ต่อไปนะคะขอตัวแทน นะคะ ขอนักกีฬา นะคะ กองเชียร์ทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
เอาไปซ้อม
ท่านนายกเราจะต้องมอบอุปกรณ์กีฬาไหมคะถ่ายรูปกับนายกมอบอุปกรณ์กีฬาไหมคะคุณธวัชชัย มอบไหมคะ มอบค่ะ ขอนักกีฬาแต่ละประเภทพร้อมกันเลย ลองด้วยนะคะมายืนด้วยกันมายืนมอบ มายืนมอบ ถูกต้องไหมคะตะกร้อก่อนเลย เชิญค่ะ ท่านนายกค่ะ ขอมอบกีฬาตะกร้อก่อนเพราะตะกร้อเขาจะลงสนามแล้ว ใช่ไหมคะ นักกีฬาแต่ละประเภทต่อแถวรอเลยนะคะวอลเลย์บอล1คนฟุตบอล1คนเปตอง1คน ค่ะ ช่างภาพค่ะตอนนี้มอบอุปกรณ์กีฬา ขอห่างๆหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ3 4ตะกร้อรับอุปกรณ์ผ่านไป เรียบร้อยขอบคุณค่ะต่อไปค่ะฟุตบอลไหมคะฟุตบอลพร้อมไหม ฟุตบอลพร้อมไหมตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลพร้อมไหม ทางนู้นนะคะไปเลยค่ะตัวแทนนักกีฬาประเภทฟุตบอล3 4 action ยิ้ม1ยิ้ม2เรียบร้อยค่ะต่อไปนักกีฬาวอลเลย์บอล วอลเลย์บอล ไปตองมา ใครอ่ะนักกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลไปตอง1คนมารับหน่อย3 4แชะ3 4แชะวอลเลย์บอลแล้วต่อไปเปตองค่ะ3 4แชะ เรียบร้อยนะคะก็ ทุกประเภทกีฬาก็รับอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว ลำดับต่อไปก็จะเข้าสู่
5 ธันวาคมมหาราชจัดการแข่งขันนะครับ
กิจกรรมนะคะให้กองเชียร์รับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นั่งทานนะคะ
ว อลเลย์บอลนะครับผมหมู่บ้านชุมชนเอื้ออาทรบางโฉลงนะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเราจะมีทีมงานตะกร้อนะครับ
แล้ว ก็เราก็จะแจก
ขอบคุณครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ กิจกรรมพิธีเปิดของเรานะคะ โครงการองค์การบริหารตำบลบางโฉลงนะคะ